สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับ วันนี้ฉากมโนราบูชายัญเป็นยังไงกันบ้างครับ มาคุยกันหน่อยใต้คลิป แต่ว่าเดี๋ยวไปพูดช่วงท้ายนะครับ พร้อมกับปริศนาที่มีการทิ้งเอาไว้ต้องไปติดตามในสัปดาห์หน้า ตอนนี้มาพูดถึงเส้นทาง 4 เส้นทางที่ดินสรุปก่อนนะครับ คุณผู้ชมคิดว่าเส้นทางไหนล่ะครับที่เป็นเส้นทางที่พระธิดามโนราจะบินกลับหลังจากหนีจากการบูชายัญแล้วเนี่ยบินขึ้นฟ้าทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่อำภาแล้วก็คุณท้าวอิ่มใจรวมถึงทุกคนที่รักนะครับจะบินไปทางไหนล่ะ มี4เส้นทางนะครับบินสรุปเลยนะครับเส้นทางแรกเป็นไปได้หรือไม่ที่พระธิดามโนรานะครับจะบินไป ในป่านี่แหละแล้วก็ไปพักหรือว่าบินไปแล้วก็ไปเจอกับท่านตาฤาษีกัสสปะที่ผมสีแดงเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วท่านตาฤาษีอาจจะเปิดวาร์ปแบบนี้นะครับแล้วพระธิดามโนราก็บินข้ามวาร์ปไปโผล่ที่ป่าหิมพานต์เหมือนที่ครั้งหนึ่งท่านตาฤาษีเนี่ยก็เคยช่วยพรานบุญมาแล้วหรือไม่นะครับที่ช่วยพรานบุญเปิดวาร์ปใหญ่มีเวลา1วันให้เข้าไปแล้วก็ไปนำตัวพระธิดามโนราออกมานะครับจะเป็นท่านตาฤาษีกัสสปะหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเปิดวาร์ปนี่ก็ง่ายเลยนะก็บินผ่านเข้าไปเลย นี่จะเป็นเส้นทางนี้หรือเปล่าที่พระธิดามโนราจะได้บินกลับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าเป็นเส้นทางนี้นะครับมาพิมพ์บอกใต้คลิปนี้หน่อย2เลยดีกว่า2ก็เป็นเส้นทางที่พรานบุญก็เคยไปอีกเหมือนกันนะครับก็คือทานน้ำที่พรานบุญเนี่ยไปเจอไปฟังพี่ปลาคุยกันบอกว่าเนี่ย ว่ายลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปโผล่ที่สุดขอบฟ้าป่าหิมพานต์ได้แล้วพรานบุญนะครับก็ว่ายตามลงไป พอว่ายตามลงไปปรากฏว่า ไปเจอไปโผล่ที่ป่าหิมพานต์จริงๆอ่ะจะเป็นเส้นทางนี้หรือเปล่าแต่ว่าเส้นทางนี้เนี่ยพระธิดามโนรา ต้องบินไงแต่ว่าพระธิดามโนราก็ว่ายน้ำก็ชอบเล่นน้ำด้วยแต่ว่าถ้าต้องดำน้ำลึกๆเนี่ย จะ ได้หรือเปล่า ทีนี้คุณผู้ชมครับเราลองลงไปในธารน้ำนั้นดูไหมครับว่ามันน่าจะโผล่ได้หรือเปล่าดินลองว่ายไปลงไปด้วยกันเลยครับ
ถึงแล้วครับนี่แหละครับธารน้ำที่ดินลงมาแหวกว่ายนะโอ้โหเย็นมากแต่เอ๊ะทำไมยิ่งลงมามันดูใสกว่าสระที่พรานบุญเขาว่ายไปนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า อ้าวไม่ใช่
สรุปว่าดินก็ไม่เจอนะครับ ทำไมดินไม่เจอป่าหิมพานต์เหมือนที่พรานบุญเจอนะ หรือว่ามันคนละธารน้ำกันคนละธารน้ำแหละเนอะอ่ะไปต่อที่เส้นทางที่3เลยดีกว่าคุณผู้ชมครับเส้นทางที่3เนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่าว่าพระธิดามโนราเนี่ยก็จะบินไปเรื่อยๆบิน ข้ามวันข้ามคืนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งไปถึงป่าหิมพานต์ไปถึงนครไกรลาศจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าบินไปเรื่อยๆโอ้แต่ถ้าบินไปเรื่อยๆนี่ก็เหนื่อยนะแล้วก็พระธิดามโนราเองก็ไม่ได้เคยบินจากนครไกรลาศไม่เคยออกจากป่าหิมพานต์มาถึงแดนมนุษย์มันจะมีเส้นแบ่งเขตแดนจะมีอะไรกั้นแบบนี้หรือเปล่าซึ่งการบินไปเรื่อยๆก็ดูเหมือนจะไม่มีจุดหมายปลายทางแล้วก็คงเหนื่อยมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้น คุณผู้ชมล่ะคิดยังไงถ้าเป็นเส้นทางที่3ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้ายคุณผู้ชมครับสุดท้ายเส้นทางสุดท้ายเป็นไปได้หรือเปล่าว่า ต้องใช้ต้นระลึกชาติ ต้นระลึกชาตินะครับซึ่งตอนนี้อยู่กับพระโอรสสุทนเป็นไปได้หรือเปล่าว่าจะบินไปแล้วไปเจออำภาก่อนหรือเปล่าแล้วก็หรือว่าจะต้องเอาต้นระลึกชาติเนี่ยมาแล้วก็ทำให้พวกเขากลับไปที่นครไกรลาศได้กลับไปที่ป่าหิมพานต์ได้ จะเป็นเส้นทางนี้หรือเปล่า4เส้นทางอดินสรุปแบบนี้คุณผู้ชมให้น้ำหนักไปที่เส้นทางไหนมากที่สุดครับสำหรับดินนะดินให้เส้นทางที่1ก็แล้วกันเป็นการเปิดวาร์ปของท่านตาฤาษีกัสสปะนะครับที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดเพราะว่า2ลงน้ำ เนี่ยคือจัดอันดับเลย2ลงน้ำ3บินไปเรื่อยๆ4ต้นระลึกชาติ <laughs> ก็จัดอันดับมาแล้วประมาณนี้นะครับ4เส้นทางหรือว่าคุณผู้ชมอยากเพิ่มเติมนอกจาก4เส้นทางนี้ก็มาบอกหน่อยใต้คลิปนี้นะครับทีนี้ฉากสำคัญของวันนี้คุณผู้ชมครับกับการรำบูชายัญมโนราบูชายัญนะครับแหมต้องชมน้องพิงนะ รำได้แบบว่าอ่อนช้อยมากดินก็พยายามจะดูเก้งๆกังๆดินก็รำไม่ได้หรอก มีความอ่อนช้อยมีความงดงามมากต้องยกนิ้วให้เลยน้องพิ้งค์ กมลวรรณ ศตรัตพะยูนนะครับ ดูมีความเป็นธรรมชาตินะชอบช่วงท้ายที่ดูแบบดึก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 อย่างเงี้ย น่ารักน่ารักแล้วก็สวยงามอย่างที่หลายคนบอกนะครับหลายคนชมมากๆเลยวันนี้แล้วก็เป็นฉากที่หลายคนนะครับวันนี้อาจจะน้ำตาคลอน้ำตาล่วงน้ำตาท่วมจอเลยนะครับฉากที่จะต้องลาคือจริงๆมันน่าอาจจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เสด็จแม่เอาปีกกับหางมาให้นะครับแล้วก็ตอนที่บินหนีนะครับโอ้หลายคนก็อาจจะรู้สึกเศร้าๆหน่อยนะมันก็หวงๆนิดนึงต้องทูลลาไปแล้วเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกก็ไม่รู้ อาจจะอินกับส่วนหนึ่งก็คือเสด็จแม่เปิดใจมาแล้วเห็นทุกอย่าง คุณท้าวอิ่มใจเองที่ก็ดูแลมาใกล้ชิดมันก็ฝ่าฟันอะไรมาหลายอย่างอำภาเองที่ก็สู้แบบสุดใจเลยที่จะช่วยพระชายามโนรานะครับ เป็นอีกหนึ่งฉากที่ก็สมกับการรอคอยนะจริงๆมันก็เป็นภาพที่เราเห็น ในเพลงตอนต้นน่ะแต่ก็ดูจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าผ่านไปละสำหรับฉากสำคัญจากนี้นะครับ สิ่งที่ต้องติดตามกันต่อนั่นก็คือ การชดใช้เวรกรรมของพระโอรสสุทนหรือว่ารถเสนจากชาติที่แล้วมันจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับชาติที่แล้วน้องตามเสด็จพี่มาชาตินี้นะครับชาติหน้าขอให้พี่ตามน้องไปนี่แหละมันจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ภาพปริศนาที่ทิ้งท้ายไว้ต้องไปตามต่อในสัปดาห์หน้าคือพระธิดามโนราบินขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าในตัวอย่างเนี่ยมันจะมีภาพที่เหมือนกำลังอยู่ที่พื้นและกำลังจะบินหนีไปพระโอรสสุทนก็เรียกว่าแบบอย่าหนีพี่ไป คุณผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็น่าจะเป็นฝันนะน่าจะเป็นความฝันหรือเปล่าหรือว่าน่าจะเป็นภาพหลอนภาพเลือนอะไรอย่างนั้นคิดแบบนั้นเพราะว่าบินขึ้นไปแล้วนี่ไม่น่าจะบินกลับลงมาหรือจังหวะที่บินไปพระโอรสสุทนเข้ามาพอดีแล้วมองเห็นแล้วเรียกหรือเปล่าแต่แหมมันก็ไม่น่าจะมีที่พระธิดามโนราอยู่กับพื้นอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นติดตามไปด้วยกันนะครับทุกเช้าวัน เสาร์อาทิตย์ 8 โมงถึง 9 โมงทางหน้าจอช่อง 7 HD นะครับและถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับ3ช่องทางด้านล่างนี้ นะครับ YouTube กด Subscribe ไว้เลยนะที่ช่อง Pacharapapon Instagram แล้วก็ที่ไหนอีกอะInstagram แล้วก็ Facebook ใช่ไหมFacebook ละครพื้นบ้านเนี่ยข้างล่างเนี่ยนะครับละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆนะคุณผู้ชมเป็น3ช่องทางช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะอากาศเปลี่ยนละเริ่มแบบ มีลมเย็นๆมานะครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคุณผู้ชมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ